Familiar, bring me back to where we started out. Get me.
ดีจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้กลับมาในเกม The Coma Recut part ที่ 3 ครับ quest ล่าสุดคือกดแล้ว ใบเกรดของฉันที่เยซอนเรียก กุญแจ ถามเธอกันดีกว่า quest ล่าสุดคือตามหาเยซอน ถ้าจะไม่ผิดเหมือนลุงบอกอยู่ในตึก นี้ ไปหากันเลยดีกว่า กดอะไรผิดอ่ะ คงไม่มีของ drop แล้วใช่ไหม โอเค ที่แรก ไปหาห้องตัวเอง โอ้อยู่จริงด้วย เยซอน นายยังไม่ตายสินะ น่าประทับใจแฮะ เธอไปไหนมานะ ฉันตามหาเธอแทบแย่เลยรู้ไหม นายเจอฉันแล้ว แสดงว่ายังไม่หมดหวังซะทีเดียวนะ บอกว่าฉันพบเกรดของฉัน บอกว่าฉันพบใบเกรดของคนอื่น ฉันเจอใบเกรดของฉัน มันอยู่บนโต๊ะของอาจารย์ทรง แปลกที่ว่ามีแค่ของฉันคนเดียว ไหน ดูซิว่านายฉลาดกว่าที่เห็นหรือเปล่า แปลกนะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เธอเจออะไรงั้นเหรอ แต่ว่า อีกเบาะแสหนึ่งหรือเปล่า เปล่า ก็แค่คะแนนมันแย่มาก ไม่เอานะ ตก3วิชาเลย เดี๋ยวนะ เป็นไปไม่ได้ โอเค เข้าใจแล้ว ฉันมันโง่เองแหละ ไม่ใช่เรื่องนั้น ฉันว่ามันต้องเป็นเหตุผลที่นายอยู่ที่นี่นะ เรื่องมันดูบังเอิญเกินไป นายต้องไปตรวจสอบดูต่อนะ ตึกข้างๆตึกหลักคือตึกอะไร ก็มีโรงยิม สระว่ายน้ำ แล้วก็ตึกเหนือที่กำลังปรับปรุงใหม่ ขอดูแผนที่ของนายหน่อยสิ ตรงนี้สินะ ใช่ นั่นแหละตึกเหนือ ที่นั่นมีห้องสมุด ห้องประชุม ห้องดนตรี ห้องเรียนพละศึกษาอยู่ อ้อ ใช่ มีห้องศิลปะด้วย บางทีในใบเกรดนี้อาจจะไม่ใช่แค่ใบเกรดธรรมดา นายลองตั้งเป้าหมายไปที่เกรด3วิชาที่นายตกดูสิ บางทีนายอาจจะเข้าใจสาเหตุที่นายตกวิชาคณิตศาสตร์ สังคมศึกษา และศิลปะนะ สัมผัสที่6ของฉันบอกว่าตึกเหนือเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด ถ้าเกิดนายหาวิธีเข้าไปข้างในนั้นได้แล้วก็ นายอาจจะพบกับคำตอบที่นายตามหาอยู่ สัมผัสที่6ของเธองั้นเหรอ โอเค เดาตามนั้นเลยนะ ถ้าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เพี้ยนไปหมดแล้วแล้วก็ ฉันคงคิดว่าเธอเพี้ยนแน่ๆ ฉันรอดมาได้นานขนาดนี้แล้ว ขอบอกหน่อยได้ไหมว่าเธอเป็นใครกัน หรืออะไรกันแน่ เธอเหมือนพวกตัวการ์ตูนที่มีชีวิตอะไรทำนองนั้นเลย เตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย มันอาจจะเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินกว่าจะรับไหว แต่ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนที่นายรู้จักอีกแล้ว เหมือนเป็นกระจกสะท้อนโลกแห่งความตื่นของนาย พวกเราเรียกมันว่า The Coma ฉันเป็นนักผจญภัยจากกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักล่าผี มีเป้าหมายในการสำรวจสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ดำมืดอย่างเช่นโรงเรียนของนาย ถ้าสถานที่ใดก็ตามที่ไปสำรวจมีพลังงานด้านลบมากพอแล้วก็มันจะแสดงให้เห็นชัดเจน เช่นเดียวกับดินแดนแห่งเงานี้ โอ้ ขอบคุณที่อธิบายทุกอย่างจนกระจ่างนะ ทุกอย่างมันมีเหตุผลแล้วตอนนี้ ฟังนะ ฉันพยายามช่วยนายอยู่ เดอะโคม่าจะค่อยๆสูญเสียเสถียรภาพที่เล็กทีละน้อย เจ้าตัวนี้ตามล่านายก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งนายอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้ออกไปก็น้อยลงเท่านั้น ทำในสิ่งที่นายต้องทำซะ โอเค โอเค ถ้าเธอพูดอย่างนั้นจริง ฉันต้องไปที่ตึกเหนือ แล้วฉันจะได้เจอกับคำตอบที่ว่าทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นแบบนี้สินะ ว้าว นายก็มีสมองเหมือนกันนี่นา ถ้านายมีทัศนคติแบบนี้กับวิชาที่นายตกแล้วก็เกรดคงดีกว่านี้นะ เอ๊ะอย่าพูดอย่างนั้นสิ ฉันว่าฉันทำดีกว่านี้นะ แต่เกรดมันออกมาแบบว่า แย่ โอ้ เซฟไม่ได้ โอเค หมายต่อไป ไปที่ตึกเหนือ แต่ก่อนจะไป quest หลัก ขอฟาร์มก่อน อุ้ย ลุงไปแล้วอะ ฟาร์มตึกนี้ก่อน ขอฟาร์มตึกหลักแป๊บ เพราะว่า EP ก่อนไม่ได้เดินสำรวจเลย เจออาจารย์ไล่ ทั้งคลิป ไม่ได้ไปเดินสำรวจเลยสักจุดเดียว ชั้นบนก่อน โอ้ สวัสดีเพื่อน อันนี้อะไรอะ เขียน เซฮูเหรอ ยองโฮ ขอบคุณพระเจ้า ฉันได้เจอนาย ฉันแทบจะอึราดเลยรู้ไหม ใจเย็นไว้นาย เกิดอะไรขึ้นนี่เหรอ นายพูดถูกเพื่อนเอ้ย อาจารย์ทรงเสียสติไปแล้ว อาจารย์ถือมีดไล่ตามฉันด้วยเหรอเพื่อน และสายตาของเธอก็ไม่อยากจะพูดถึงอีกแล้ว ฉันพยายามที่จะพูดอย่างมีเหตุผลกับเธอนะ แต่เธอเพี้ยนไปแล้ว และจัดการชำแหละใครก็ไม่รู้ต่อหน้าต่อตาฉันเลย เธอพยายามจะกินตับ ไส้พุงของคนคนนั้นด้วย ฉันพูดจริงๆนะ ก็ยังไม่ พอแล้วพอแล้ว ฉันนึกภาพออกแล้ว นี่มันฝันร้ายชัดเลยนะเนี่ย โรงเรียนนี้มันคือฝันร้ายชัดเลย ฉันพยายามที่จะหาทางออก แต่ว่าประตูและหน้าต่างเปิดไม่ได้เลย ฉันพยายามที่งัดหน้าต่างบางบานแต่พวกมันไม่ขยับ และแม้แต่จะร้าวเลยด้วยซ้ำ แต่ทำไมเกิดเสียงรำคาญเหล่านั้น โอเค สูดหายใจเข้าลึกๆนะ ตกใจไปก็ทำให้พวกเราถูกฆ่าได้ง่ายขึ้นนะ พวกเราติดอยู่ที่นี่ พวกเราถึงต้องตามหากุญแจที่จะออกจากที่นี่ยังไงล่ะ อย่ามาทำหน้าใจเย็นแบบนั้นสิ แล้วกุญแจที่นายว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ มันต้องมีอีกสักอย่างที่ช่วยให้พวกเราออกไปจากที่นี่ได้นะ อาจจะอยู่ในห้องรปภ.ก็ได้ หรือไม่ก็ตัวรปภ.เองก็อาจจะพกมันไว้ เมื่อกี้ฉันบังเอิญเจอกับเด็กสาวปริศนาหนึ่งคนหนึ่งที่บอกว่ามีกุญแจที่จะออกจากที่นี่ อยู่ที่ไหนสักแห่ง เดี๋ยวก่อนนะ นายเจอผู้หญิงเหรอ ใช่ เธอสวมชุดของโรงเรียนอื่นน่ะ ไม่ใช่นักเรียนโรงเรียนเราแน่นอน ฉันว่าฉันเจอยายนั่นที่ตึกตะวันตกนะ และเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันนะ ฉันไม่เชื่อใจผู้หญิงคนนั้นเลยนะเพื่อน ไม่รู้สิ แต่ฉันว่าพวกเราควรไปด้วยกันนะ ไปกันเถอะ ไปหากุญแจที่เธอว่ากัน หยุดเลย ฉันจะไม่ไปเสี่ยงให้คุณถูกฆ่าตายอีกหรอก ยิ่งไปกว่านั้นตามกุญแจเหรอ อะไรก็ไม่รู้ ที่ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้บอกนายมา จนกว่านายจะหาทางออกเจอ ฉันจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ นี่เขาพูดมาก็มีเหตุผลนะไว้ฉันเจอทางออกแล้วค่อยกลับมาหาเขาก็ได้ โอเค แอบไว้อย่าให้ใครเห็นล่ะ อย่าพยายามส่งเสียงดังด้วย เดี๋ยวฉันกลับมา เยี่ยม ระวังตัวด้วยนะเพื่อน เออ ก็ โอเค 24ทำไมอะไปห้องนั้นทำไม มันล็อกแน่นมาก โอ้ อันนี้อ่านได้ โอ้ยโอ้ยโอ้กระตุกกระตุก โอ้โอ้กระตุก ฮัลโหล test กระดาษ demo จำนวนมากที่ถูกเย็บติดกัน ไม่สามารถเปิดอ่านได้ มีข้อความมากมายติดอยู่บนกำแพง ด้วยข้อความเดียวกัน คุณสอบตก อุ๊ยอุ๊ย กดล็อก โอ้ my god ไม่มีของใช้งานได้ ขอเซฟก่อนแล้วกัน เขาดูยุ่งๆนะ บางอย่างผิดปกติ ฉันต้องออกห่างจากเขาหน่อยแล้ว อ้อเสียงแหบ อุ้ย Jesus Christ ไม่มีที่แอบ ไปแล้ว ทำไมอาจารย์มาเฝ้าฝึกตึกหลักก่อนเนี่ย ห้องนี้เป็นห้อง safe zone เหรอ เข้ามาปุ๊บอาจารย์เงียบเลย จ้าเอ๋ ยังอยู่ ยาวๆเลย วิ่งไปชั้นล่างแล้วไปทำอย่างอื่นก่อนดีไหมเนี่ย กลับไปตึกที่เป็นที่ตะวันตกก่อนแล้วกัน อาจารย์จะเฝ้าขนาดนี้ หลบไม่ทันด้วย โอเค กลับไปดูก่อนว่า quest คืออะไร อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยว เขาไปไหนแล้วนะ เขาไปแล้วล่ะเหลือทิ้งไว้แค่บันทึกที่เขาเขียนไว้ ถ้าไม่ชอบวิชาหลังเลิกเรียนของหมาบ้าเลยใช่ฉันรู้ว่าคะแนนสอบ เลขของฉันมันห่วยแต่ต้องมานั่งเรียน วิชาเขา2 ชั่วโมงมันเสียเวลามากๆเลยฉันไม่อยากจะเรียนวิชาอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องใช้หลังเรียนจบสักหน่อย มหาวิทยาลัยที่ฉันจะเข้าไม่จำเป็นต้องให้คะแนนสอบเลยนะ เขาไม่เข้าใจหรือไงว่าเขาทำให้ฉันเสียเวลาเปล่า ไม่ทราบชื่อ ฉันไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจเรื่องพวกนี้หรอกนะ แต่ว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบในการนำข้อความเหล่านี้ไปแปะทั่วโรงเรียน งั้นเหรอ เขาจะทำแบบนั้นไป ถึงเมื่อไหร่กันนะ ยังไงก็ตามฉันไม่อยากจะเรียนวิชาของหมาบ้าเหมือนกัน มันเป็นวิชาเรียนที่เครียดที่สุดในโลกเลย แหละนะ อยู่ชั้นไหนวะ อันนี้ เปิดไม่ออก อุ้ยเหี้ย ตกใจหมดโอ้ อะไรอะซัมติงอะไรที่ห้องนี้อะ ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าคนตะกี้ อาจารย์ไปยังอาจารย์ไปแล้ว ชายคนนี้เปลี่ยนไปจนดูไม่ออกว่าเป็นใคร นี่คือคนที่เซโฮพูดถึงหรือเปล่านะ เอ๊ะนายเคไหม เขาสลบไปงั้นเหรอ ฉันต้องไปต่อแล้วล่ะ อ๋อ มาดูเฉย ไปดีกว่า น้ำเดือดก่อนแล้ว อ๋อ หวานหมู หวานหมู อืม โอเคนึกว่าอาจารย์จะเฝ้า หน้าโรงอาหาร ชั้นบนยังเดินไม่ทั่วเลยอะ อุ้ยอาจารย์ โอ้โหเสียตังค์อีกแล้ว เพิ่งเพิ่มเลือดมาตะกี้ ไอ้ช่างเถอะ ปล่อยไปเงี้ยเดี๋ยวค่อยกินตอนเลือดเยอะกว่าเลือดน้อยลดเยอะกว่านี้ โอ้ย กำลังดูแผนที่เลย เอ๊ะ อาจารย์เฝ้าอย่างตึงอะ แล้วเหมือนจะเฝ้าชั้นบนเยอะกว่าชั้นล่างแล้วนะ แต่ตะกี้ขึ้นมาจากชั้นล่างไม่ใช่เหรอ ยังไม่ได้ดู กาแฟ เหรียญ บันทึก ห้องเรียนเสริม ฉันต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาเรียนในคาบเรียนเย็นด้วย หวังว่าความตั้งใจของทุกคนจะส่งผลให้เกรดออกมาดีนะ ฉันรู้นะว่ามีใครบางคนแอบโดดเรียนไปเที่ยวเล่นอยู่ ในตัวเมือง คงไม่ต้องบอกนะว่าฉันรับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ และถ้าฉันพบตัวเธอแล้วก็ <laughs> ขอให้โชคดีล่ะ จะได้เจอ จะได้เรียนกัน2 ต่อ 2แน่นอน ลองใหม่ล่ะ บันทึกโดยหมาบ้า ขณะนี้เต็มไปด้วยโจทย์เลขแต่ แค่คิดถึงวิชาเรียนเสริมของหมาบ้าก็ปวดหัวไปหมดแล้ว ลองมาคิดคิดดูแล้วเหมือนกับข้อสอบวิชาเลขล่าสุดของฉันเลยนะ ฉันว่าฉันรู้วิธีแก้โจทย์นี้นะ ทำไมฉันถึงจำไม่ได้ล่ะ ทุกอย่างมันเลือนรางไปหมดเลย แปลกนะ ฉันจำคำตอบได้ด้วยแต่มัน ได้อะไรขึ้นมาถ้าฉันไม่ได้แก้โจทย์ด้วยตัวเองล่ะ อย่ามากวนฉันบอกวิธีแก้ สมการนี้ให้ฉันหน่อยสิ ฉันจะไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจเลย ไม่ทราบชื่อ ฉันเกลียดวิชาเลขเท่ากับที่ฉันเกลียดหน้าหมาบ้าเลยไม่ทราบชื่อ ไม่มีของใช้งานได้ ไปยังอ่ะ โอ้กดผิด คงต้องมาถามคนที่รู้ หรือเปล่า เยี่ยม คืนนี้มันค่อยๆแปลกขึ้น แปลกขึ้นเรื่อยๆแล้ว สวัสดี อย่ารบกวนฉันเจ้าเด็กใหม่ นายโอเคหรือเปล่าเนี่ย ใคร ล่ามโซ่นายไว้กับเก้าอี้แบบนี้นะ ไปไกลเลยไป ฉันกำลังแก้โจทย์อยู่ สาไปติวเข้มมาตั้งนาน เดี๋ยวจะแก้โจทย์นี้ให้ดู เหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นี่มานานมากแล้วนะ เขากำลังแก้โจทย์เลขมากมายมหาศาลที่อยู่ อ่านดูแล้วไม่เข้าใจเลย แง่ละ อยู่คนละชั้นปีนี่นะ ฉันควรจะสอบได้คะแนนดีกว่านี้ ฉันตกบ่อยเกินไปแล้ว หวังว่าแก้ไขมันได้ แต่ฉันคิดว่าพวกอาจารย์คงถอดใจกันไปหมดแล้ว ก็ดูไม่มีอันตรายนะ โอ้ บางทีเขาอาจจะช่วยฉันแก้โจทย์เลขให้ฉันก็ได้นะ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้องคุณช่วยหน่อยได้ไหม ฉันเหมือนมีเวลาช่วยหรือไง ฉันมีปัญหาของฉันนะ แต่ว่าวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนม.4 มันยากมากเลยนะ แต่สำหรับคุณมันน่าจะง่ายๆเลยแหละ ฉันเกลียด คณิตศาสตร์วิชานี้มีแต่ ความโหดร้ายสำหรับฉัน ฉันถึงได้เรียน เรียน แล้วก็เรียนอยู่ที่นี่ไง ก็ถ้าช่วยผมเหมือนเป็นการ ทบทวนที่ดีไม่ใช่เหรอครับ ฉันเห็นว่าเขากำลังแก้สมการแบบเดียวกันกับที่เขียนอยู่บนในห้องเรียนเสริมเลย ฉันว่าเขารู้วิธีแก้ไขโจทย์ของฉันแน่ๆ ฉันจะไม่บอกคำตอบให้เด็ดขาด แต่ว่าฉันอาจจะช่วยแนะนำนายได้ ถ้าเกิด ถ้านายเอากุญแจห้องอาจารย์มา ให้ฉัน ถ้าทำได้ฉันจะสอนวิธีแก้โจทย์ที่นายต้องการให้ โอ้ หมายถึงหมาบ้ามาอาจารย์สอน คณิตศาสตร์ที่แสนจะร้ายกาจสินะ ถ้าเอากุญแจห้องเขาไปทำไมเหรอ นายจะเอากุญแจห้องเขาไปทำไมเหรอ ฉันจะใช้คอมพิวเตอร์ของเขาเปลี่ยนแปลง อดีตความผิดพลาดของฉันเพื่อปลดปล่อยตัวเอง เพื่อโอกาสที่สอง งั้นแสดงว่าคุณอยากจะแฮ็กคอมพิวเตอร์ของเขาสินะ นั่นมันเรื่องของฉัน และจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เรียนในโรงเรียนที่ดี ไม่ต้องคิดเรื่องอนาคตถึงแม้ว่าจะหมายถึงการเปลี่ยนอดีตก็ตาม ต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอ นายช่วยฉัน ฉันก็ช่วยนาย ง่ายๆใช่ไหมเอากุญแจนั่นมาให้ฉัน ถ้าอยากให้ฉันช่วย อืม โอเค นี่ อยู่ที่ไหนนะ นักเรียนที่โดนล่ามโซ่ที่ห้อง 3F เขาขอให้ฉันเอากุญแจห้องหมาบ้าไปให้เขา แล้วกุญแจที่ว่าอยู่ไหน โอเค ตึกที่ตะวันตก และอาจารย์ก็ยังเฝ้าอยู่หน้าห้องเหมือนเคย โอ้โห โอเค จึ๊บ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  เซฟก่อน นี่คือโต๊ะของหมาบ้า มา ก็มีห้องส่วนตัวคือห้องแนะแนวที่อยู่ ในตึกหลัก และเท่าที่ฉันรู้คือเขามักจะอยู่ในห้องนั้นเสมอ มาลองคิดคิดดูแล้วห้องนั้นอาจจะเป็นบ้านของเขาก็ได้ ขอสำรวจรอบๆก่อน มีข้อความสั้นๆอยู่ใน กระดาษบนโต๊ะนี้ ฟังนะ ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ ยังไม่เร็วพอ ฉันจริงจังนะ ถ้าคุณทำให้ตัวเองได้เกรด F เมื่อไหร่ ทุกอย่างก็จะจบ game over รีบออกไป รีบออกมาในขณะที่คุณยังออกมาได้ ผมได้ยินคุณนะครับ ท่านนักเขียนลึกลับ ผมอยู่ที่จุดนั้นแล้ว คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ น้ำดื่มชูกำลัง เฮ้ ฉันจะแอบโดดเรียนเย็นนี้นะ มาด้วยกันเปล่า หมาบ้าไม่ได้อยู่คุมวิชาเรียนเสริมคืนนี้หรอก จริงเหรอ พวกเราได้พักผ่อนในวันนี้ต้องขอบคุณพวกเด็กม.4 พวกนั้นด้วยนะ อย่าพาใครมาเพิ่มอีกล่ะ ถ้าคนมากันเยอะเกิดเดี๋ยวความลับจะแตกออก โอเค ไม่มีอะไร เป็นโต๊ะที่รกมาก ไหนดูสิ นี่มีอะไร มีกุญแจอยู่ในลิ้นชัก ต้องเป็นกุญแจของเขาแน่ๆ โอเค ไม่อยู่ โอเค เซฟ สมควรแก่เวลาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ดูมันจนจบด้วยนะ เนื้อเรื่องจะเป็นไงต่อไป ฝากติดตามดูตอนต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ thank you ไปละ บาย